วัดโจคัง อันนี้ก็จะเป็นวัดโจคังนะคะ ที่อยู่ใจกลางเมืองลาซานะคะ เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ แล้วก็สำคัญที่สุดวัดหนึ่ง ในเมืองลาซาในทิเบตนะคะ โจคังก็เป็นภาษาทิเบตนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันภายใน
ครับใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาในวัดโจคังแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น บนหลังคาของวัดโจคังนะคะ หลังคาทอง
这一块你反正拍的比较好看的，如果觉得有点逆光的话，就慢慢拍。
你用木头木头烧出来的饭和那个。对呀，那个，对呀，那是对吧？
但这个你拍回去放到桌面上。
ตอนนี้เราก็อยู่บนหลังคาของวัดโจคังนะคะ จากวัดโจคังจะสามารถเห็นพระราชวังปุตราอยู่ตรงนู้นนะข้างหน้า ก็จะเป็นสวน ตอนนี้ก็เห็นพระราชวังปุตราอยู่ข้างหน้านะคะ จากวัด โจคังนะคะ นี่ก็จะเป็นวัดโจคังนะคะ